ถ้าคุณกำลังเห็นคำทำนายนี้อยู่ จงรู้ไว้เถิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการเรียกขานจากโชคชะตา ที่ต้องการให้คุณรู้ความลับของอนาคต ที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ตามตำราโบราณเล่าขานว่า เมื่อดาวประจำราศีสิงห์โคจรกลับสู่จุดพิเศษ ชีวิตของคุณจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จากความเหน็ดเหนื่อย ความลำบาก ความท้อแท้ที่เคยเผชิญ ทุกสิ่งจะค่อยๆสลายหายไป เหลือไว้แต่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งและเกียรติยศ สิ่งที่คุณแตะต้องจะกลายเป็นทอง ประตูที่เคยปิดจะเปิดออกเอง และโชคลาภมหาศาลกำลังพุ่งตรงมาหาคุณ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลัง การเงินของคุณจะทะยานขึ้นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนสายน้ำทองคำที่ไหลมาเทมาไม่หยุดหย่อน คุณอาจเริ่มจากผลกำไรเล็กๆ แต่เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะขยายใหญ่จนกลายเป็นความร่ำรวยพลิกชีวิต ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีผู้ใหญ่ที่มีอำนาจและโอกาสจากคนที่คุณไม่คาดคิด จะเข้ามาช่วยดันให้คุณขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิต และสิ่งที่น่าขนลุกคือ โชคลาภของคุณจะเด่นชัดเป็นพิเศษ แม้เพียงเสี่ยงเล็กน้อย ก็มีสิทธิ์กลายเป็นโชคใหญ่ระดับพลิกชะตา แต่จำไว้นะชาวราศีสิงห์ ทุกพลังงานล้วนมีสองด้าน ดวงที่รุ่งที่สุดก็ยังมีเงาที่ต้องระวัง อย่าประมาทและอย่าหลงลืมความดี เคล็ดเสริมดวง พิมพ์คำว่า สาธุใต้คลิปนี้พร้อมคำอธิษฐานจากใจคุณ กดแชร์ เพื่อกระจายพลังงานดีนี้ออกไป จักรวาลจะสะท้อนกลับมาเป็นบุญกุศลคุ้มครองคุณและครอบครัว ด้านความรัก คนโสดเตรียมใจรับแรงดึงดูด เพราะจะมีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆ จนคุณเลือกไม่ถูก ส่วนคนมีคู่ ความรักจะเหนียวแน่น มั่นคงจนคนรอบข้างอิจฉา ด้านการงาน ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ และโอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาไม่หยุด งานที่เคยติดขัดจะคลี่คลาย เปิดทางให้คุณก้าวกระโดดสู่ความสำเร็จ
คุณคือผู้มีบุญ โชคชะตาครั้งสำคัญในรอบ 30 ปีกำลังจะมาถึงชาวราศีสิงห์ เช็คด่วน นี่คือสัญญาณจากจักรวาลที่ส่งถึงคุณโดยเฉพาะ สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ที่ยิ่งใหญ่ทุกท่าน ถ้าคุณกำลังเห็นข้อความนี้อยู่ จงรู้ไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือสัญญาณจากเบื้องบนที่กำลังบอกคุณว่า คุณคือผู้ถูกเลือก คุณคือคนที่มีบุญวาสนามากพอ ที่จะได้รู้ความลับของโชคชะตา ที่กำลังจะพลิกชีวิตคุณไปตลอดกาล ปีนี้ดวงดาวกำลังโคจรครั้งใหญ่ เพื่อนำทำให้ชาวราศีสิงห์กลับมาผงาดอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายมาพักใหญ่ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้รับรางวัลแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์โบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ได้ทำนายไว้ว่า ชีวิตของชาวราศีสิงห์จากนี้ไปจะไม่มีคำว่าลำบากอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไร จากดินจะกลายเป็นทอง จากเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ดวงของคุณกำลังพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุด จนสามารถพลิกชีวิตจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้แบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลัง การเงินของคุณจะพุ่งแรงแซงทุกโค้ง จนเงินทองไหลมาเทมา แบบไม่ขาดสาย ปีนี้คือปีที่ชาวราศีสิงห์จะประสบความสำเร็จในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย ธุรกิจ หรือการลงทุน ทุกอย่างจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด ที่สำคัญคือ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุน และคอยชี้ช่องทางให้คุณอย่างไม่คาดคิด เพราะดวงของคุณกำลังส่องประกายดึงดูดทรัพย์สิน และความร่ำรวยอย่างที่ไม่เคยมาก่อน และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ เรื่องโชคลาภไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงรางวัลใหญ่ๆอย่างรางวัลที่หนึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นของคุณ แต่จำไว้เสมอว่า ถึงดวงจะดีแค่ไหน ก็ต้องไม่ประมาท เหมือนกับที่มีกลางวันก็ย่อมมีกลางคืน ขอให้ระมัดระวังเรื่องที่ไม่ดีควบคู่กันไปด้วย เคล็ดลับแก้เคล็ดเสริมดวงแบบง่ายๆ ที่คุณทำได้ทันที เพียงแค่พิมพ์คำว่าสาธุ ใต้คอมเมนต์นี้พร้อมคำอธิษฐานจากใจ และกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กว้างที่สุด เพื่อส่งพลังงานดีๆ ไปถึงจักรวาล ให้ความโชคดีเหล่านี้กลับมาหาคุณ และคนที่คุณรักตลอดไป ด้านความรักสำหรับคนโสดเตรียมตัวให้ดี เพราะจะมีคนน่าสนใจเข้ามาให้คุณเลือกจนเลือกไม่ถูก ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมจนหลายคนอิจฉา ด้านการงาน จากนี้ไปคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ และพลังในการทำงานอย่างเต็มที่ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกอุปสรรคที่เคยมีจะค่อยๆหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งที่ต้องทำเพื่อรักษาความรุ่งเรือง รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ กตัญญูต่อพ่อแม่ให้มากที่สุด หมั่นทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ สวดมนต์และภาวนาเพื่อสร้างพลังจิต เข้าวัดทำบุญตามโอกาส ก่อนนอนทุกคืนให้ท่องว่า อายุ วรรณะ สุขะ พละ3ครั้ง แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน จงมีแต่ความสุข หายจากทุกโศกโรคภัย เงินทองไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารอย่าได้เข้ามาใกล้ สาธุ สาธุ สาธุ